สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับนาทางซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมา3คู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากให้สำหรับนักทางทุบกับเหมือนเดิมนะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันนะครับนะสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับหรืออยู่กลุ่มอื่นเสียมากกว่าได้ครับนะลองเปิดใจครับมาอยู่กลุ่ม VIP ทางซือแมวดูครับรับประกันนะครับนะตามอาจารย์ทุกวันครับได้มากกว่าเสียกันแน่นอนนะตอนนี้ครับนะก็เข้ากลุ่ม VIP แบบฟรีๆด้วยครับไปการเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับขอย้ำครับนะแค่ไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับทางสแมวไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับ ในกลุ่ม VIP ของทางสแมวครับนะก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง VIP ให้ทุกวันครับตัวเต็ง VIP ของทางสแมวครับนะก็จะมีหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ด้วยครับ 1-2 คู่นะก็หยิบแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็มาทำเป็น VIP ครับแจกจ่ายให้กับช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะมีด้านตัวมาสดครับตัวมาสดก็รันกันทั้งวันครับรับประกันครับว่าไม่มีเงียบเหงาแน่นอนครับและที่ขาดไม่ได้ครับนะก็ไม่ได้ของตัวสเต็ปครับตัวเต็มของทางสแมวครับก็จะคัดสวยไว้ทุกวันครับ 2-3 ชุดประจำทุกวันนะครับสำหรับเพื่อนพี่ท่านไหนครับนะที่สนใจครับเดี๋ยวทางสแมวก็ทิ้งไลน์แอดไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับทางสแมวก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับก็มาด้านของ @CT ตามด้วย84ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT ก็ตามด้วย84ตัวครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาเลยครับหรือใครสแกน QR code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์ครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนๆทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้กุนซือแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันเลยครับนะกองด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับนะเตะเปิดสนามไฟเอมิเรตครับตอนรับการมาเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันชุลาตี2ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน Head to Head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะทางอาร์เซนอลเก็บชัยได้ถึง7ครั้งครับเสมอกันมาที่1ครั้งครับส่วนทางเชลซีครับเก็บชัยได้ที่2ครั้งครับเกมล่าสุดนะครับหน้าที่คู่พบกันครับก็เป็นเกมในลีกของเด็กนะก็เป็นทางด้านของซีซั่นนี้ครับแต่ว่าเป็นนัดแรกครับก็เป็นด้านของเชลซีครับหน้าเปิดบ้านเสมอทางอาร์เซนอลไปที่2-2ครับก็ต้องบอกว่าครับนะ Head to Head ของคู่นี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับนะค่อนข้างคมกว่าครับนะสามารถเก็บชัยได้เยอะถึง7นัดด้วยกันครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานครับนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างอาร์เซนอลครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้2นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันครับหนึ่งเกมที่เสมอครับนะเป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่1ครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางบาเยิร์นมิวนิกไปที่2-2ครับส่วน2เกมที่เขาแพ้ครับนะก็มีเกมในลีกของเอง1นัดครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางแอสตันวิลล่าไปที่0-2ครับและ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2ครับที่เขาบุกไปแพ้ด้านของบาเยิร์นมิวนิกไปที่1-0ครับส่วน2เกมที่เขาชนะครับนะเป็นเกมในลีกของเองทั้ง2นัดเลยครับก็มีบุกชนะด้านของไบรตันที่3-0ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกไปชนะด้านของวูฟแฮมตันได้อีกครับนะที่2-0ครับส่วนกลางทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับความสามารถทำเงินได้2นัดครับก็เสียเพียง3นัดเท่านั้นครับ ส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางอาร์เซนอลครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึง 3 นัดครับเสมอไป 1 นัดแล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็วันที่ 14 เดือน 4 ที่ผ่านมาครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางแอสตันวิลล่าไปที่2-0ครับส่วนในการลงทุนของเราครับนะใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาไม่สามารถทำเงินได้ครับนะเป็นการเสียไปถึง 3 นัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางอาร์เซนอลนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมมองว่าย่ำแย่มากเลยนะมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างเชลซีครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 นัดครับเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 เกมด้วยกันครับ2เกมที่เสมอครับนะเป็นเกมลีกของเองทั้ง 2 นัดครับก็มีเปิดบ้านเสมอทางเบอร์ลี่ไปที่2-2ครับบุกไปเสมอทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับที่2-2ส่วน 2 เกมที่เขาชนะครับนะเป็นเกมลีกของเองทั้ง 2 นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของแมนยูไปที่4-3ครับแล้วก็เปิดบ้านถล่มทางด้านของเอเวอร์ตันไปถึง6-0ครับส่วน1นัดที่เขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นรอบ4ทีมสุดท้ายครับนะรายการ FA ครับที่เขาบุกแพ้ด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่1-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 2 นัดครับเจ้าไป 1 นัดก็เสียไป 2 นัดด้วยกันครับส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางเชลซีครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับทางเชลซีก็ไม่เคยแพ้เลยครับนะในการเก็บชัยได้ 2 นัดครับแล้วก็เสมอไปถึง 3 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะที่เขาบุกไปเสมอด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาที่2-2ครับส่วนในการลงทุนนะครับนะของพวกเขาในเฉพาะเกมเยือนใน 3 นัดหลังสุดครับเขาสามารถทำเงินได้เพียง 1 นัดครับแล้วก็เสียไปถึง 2 นัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเชลซีครับก็ยังดูด้มๆดอนๆอยู่ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะส่วนในการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็ยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ ส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับนะพวกเขาก็เป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับนะก็แข่งไป 33 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง 23 นัดนะครับนะเสมอไป 5 นัดก็แพ้แค่ 5 เกมเท่านั้นครับได้มา 77 ประตูเสียเพียง 26 ประตูมี 74 คะแนนนะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางอาร์เซนอลวันนี้ครับนะพวกเขาไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับมีแค่ทางด้านของทิมเบอร์เท่านั้นนะครับนะที่มีการบาดเจ็บยาวครับก็จะไม่สามารถดูทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างเชลซีครับนะพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักนะครับนะจะเป็นด้านของกองหลังครับอย่างลิสเจมส์นะครับนะกับทางด้านของเลวี่โควิลครับที่มีการบาดเจ็บยาวนะครับนะก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของไลน์อัพนักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างอาร์เซนอลครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างมิเกลอาร์เตต้าครับเตรียมจะเปิดมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของดาวิดลายาครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์นะครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของกิวิออครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของเบนไวนะ คู่แสดงวันนี้คำนะจับเป็นคู่เดิมครับเป็นด้านของกาเบรียลมากาเยสนะครับนะจับคู่ด้านของวิลเลียมชาลีบาครับส่วนในกลาง3ตัวนี้ครับนะก็จะมีด้านของดีแคนไลท์ครับนะมีด้านของจอร์จินโยครับอีกคนเป็นด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดครับส่วน3กองหน้านี้ครับนะก็มีด้านของกาเบรียลมาติเนลลี่ครับมีด้านของคายฮาวเวิร์ดนะครับนะส่วนอีกคนนะครับนะจะเป็นด้านของบุกโยซาก้าครับก็จะเป็น3ประสานในแดนหน้าครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างเชลซีครับเฮดโค้ชอย่างปอเชติโน่ครับเตรียมจับมาแบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของเปโตวิชครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์ครับนะทางแบ็กขวาเป็นด้านของดีซาซี่ครับทางแบ็กซ้ายเป็นทางด้านของมาร์คโคคูเรยาครับคู่สลับนี้คณะเป็นด้านของชาลูบาครับนะจับคู่ด้านของเตโกซิวาครับส่วนในกลาง2ตัวนี้ครับนะจะเป็นด้านของเอโซเฟนเดสครับนะจับคู่ด้านของไกเซโดครับส่วน3ตัวลุกวันนี้ครับนะก็จะมีด้านของมาดูเอเก้ครับมีด้านของกาลาเกอร์ครับอีกคนเป็นด้านของอิไคโลมูลิตครับส่วนกองหน้าตัวเป้านี้ครับนะจะใช้ตัวเดิมครับอย่างนิโคลัสแจ็คสันครับขอล่าขายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นด้านของอาร์เซนอลนะครับนะเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่1ลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในคำนะเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.48 เท่าครับราคา2ให้ทางเชลซีชนะครับอยู่ที่ 5.40 เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนะเหลือค่า1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางอาร์เซนอลจะชนะนะสูงถึง4เท่าด้วยกันเลยครับดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาครับนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกมากๆครับนะทางอาร์เซนอลครับเปิดมาต่อถึงลูกควบลูกครึ่งครับต่อให้ทางอาร์เซนอลครับนะพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของเสียงเชียร์ก็จริงครับแต่ต้องบอกว่าผลงานนะครับนะของทั้ง2ทีมชั่วโมงนี้ครับนะไม่หนีกันเลยครับแถมทางด้านของเชลซีครับนะก็มีผลงานในเกมเยือนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะเป็นการเก็บชัยได้2นัดครับนะก็เสมอไปถึง3นัดครับหลังจากทีมเจ้าบ้านครับนะอย่างอาร์เซนอลครับนะ2นัดหลังสุดเกมลีกครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้ครับแถมเรื่องของการลงทุนนะครับนะก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาเฉพาะเกมในบ้านนะพวกเขาไม่สามารถทำเงินได้ครับเป็นการเสียไปถึง5นัดด้วยกันครับดูแล้ววันนี้คำนาเหลือคาออกมาค่อนข้างแปลกนะครับนะวันนี้ขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันนะครับนะก็มาด้านของรายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับนะระหว่างเจ้าบ้านอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับนะแต่เปิดสนาม King Power Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนนักบุญเซาแธมป์ตันครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคนนี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยการคำนาทางเลสเตอร์เก็บชัยได้ที่5ครั้งครับเสมอกันมาที่2ครั้งครับส่วนทางทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันครับเก็บชัยได้ถึง3ครั้งครับเกมล่าสุดนะครับนะที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นด้านของซีซั่นนี้นะแต่ว่าเป็นนัดที่1ครับก็เป็นที่16 เดือน 9ที่ผ่านมานะก็เป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับนะสามารถบุกมาถล่มได้ถึง4-1นะครับมาครับแล้วก็มาดูด้านผลงานคำนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง3นัดครับแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันนะ 2เกมที่พอแพ้ครับก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดเลยครับก็มีบุกแพ้ด้านของมิวอลครับนะที่1-0ครับแล้วก็บุกไปแพ้ด้านของพีมาร์มาครับนะที่1-0ครับส่วน3เกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง3นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะด้านของนอริชซิตี้ไปที่3-1ครับเปิดบ้านเอาชนะด้านของเบอร์มิงแฮมไปครับที่2-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับนะของเราครับก็เป็นวันที่20เดือน4ที่ผ่านมาครับทางเลสเตอร์ซิตี้ครับนะก็เปิดบ้านเอาชนะด้านของเวสต์บรอมวิชมาได้ครับนะที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้เพียง1นัดครับเสียไป3นัดแล้วก็เจ๊าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับส่วนด้านผลงานกำนัดเฉพาะเกมในบ้านของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้ถึง3นัดครับแล้วก็แพ้ไป2นัดด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับเขาสามารถทำเงินได้เพียง1นัดครับเสียไป1นัดแล้วก็เจ๊าไปนัดหนึ่งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าคำนะตอนนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้คำนาฟอร์มกำลังเข้าฝักคำนาพวกเขาครับไม่แพ้ใครมาถึง3นัดด้วยกันเลยครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับมาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง3นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับหนึ่งเกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์มาที่1-1ครับส่วน3นัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง3นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะด้านของโคเวนที่ที่2-1ครับเปิดบ้านเอาชนะด้านของวัตฟอร์ดที่3-2แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะด้านของเปสตันไม่ได้ที่3-0ครับส่วนหนึ่งนัดที่เขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะก็เป็นที่20เดือน4ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกแพ้ด้านของคาร์ดิฟซิตี้มาครับนะที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับเขาสามารถทำเงินได้เพียง1นัดครับก็เสียไป2นัดด้วยกันครับส่วนด้านผลงานคำได้เฉพาะเกมเยือนของทางซาแธมป์ตันครับใน5ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง1นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป3เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดคำนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะก็เป็นที่20เดือน4ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกแพ้ด้านของคาร์ดิฟซิตี้มาที่2-1ครับส่วนการทุนของเขาครับใน3นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้ครับเป็นการเสียไปถึง3นัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนในการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็ยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไป43นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง29นัดครับเสมอเพียง4นัดก็แพ้ไปถึง10เกมครับได้มา81ประตูเสียไป39ประตูมี91คะแนนนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับพวกเขาอยู่อันดับที่4ครับก็แข่งไป43นัดครับเป็นการเก็บชัยได้25นัดครับเสมอไป9นัดก็แพ้ไป9เกมเท่านั้นครับได้มาถึง85ประตูครับนะเสียเพียง56ประตูครับมี84คะแนนนะ ส่วนหน้าของเลค่าแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ 0.25 ครับราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึงครึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี่ครับนะเปิดมาที่ 3 ลูกครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา 1 ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 2.11 เท่าครับราคา 2 ให้ทางเซาแธมป์ตันชนะครับนะอยู่ที่ 3.03 เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนะเลค่า1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าโอกาสที่ทางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะชนะนะสูงเกือบ 1 เท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะทางเลสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับนะส่วนด้านผลงานโดยรวมของทั้ง 2 ทีมครับนะผมมองว่าค่อนข้างสูสีครับแต่ที่น่าสนใจครับนะคือเกมในบ้านของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ต้องบอกว่าครับนะผลงานเกมในบ้านของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับนะผลงานค่อนข้างแข็งแกร่งครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึง 3 นัดติดต่อครับต่างจากทีมเยือนครับนะอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับถ้าเรามาดูผลงานครับนะในเกมเยือนทางเซาท์แฮมป์ตันครับต้องบอกว่าผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดีครับ3นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับเกมในลีกนะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้ครับในการแพ้ไป2นัดก็เสมอไป1เกมครับแต่ในเรื่องของการลงทุนนะครับนะเฉพาะเกมเยือนทางเซาท์แฮมป์ตันครับใน3นัดหลังสุดนะพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้ครับในการเสียไปถึง3นัดด้วยกันครับบวกกับแรงจูงใจในวันนี้ครับนะที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาต้องการ3คะแนนนะครับนะเพื่อพวกเขาครับนะจะรั้งจ่าฝูงต่อไปครับนะถ้าพวกเขาอยากอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ครับนะวันนี้ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับแต่ทางด้านของ Head to Head นะครับนะที่ทั้งคู่พบกันนะครับนะในเกมล่าสุดครับก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับนะสามารถบุกไปถล่มได้ถึง4-1ครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางเลสเตอร์ซิตี้ครับนะไม่น่าแพ้แน่นอนครับดูจากฟอร์มชั่วโมงนี้นะอย่างแย่อาจจะเสมอครับดูแล้ววันนี้ครับนะขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ราคาที่ 0.25 ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ 3 กันนะครับนะก็บินมาที่อิตาลีครับเป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอลโคปาอิตาเลียนคัพครับรอบ4ทีมสุดท้ายครับนะนัดที่ 2 ครับก็เป็นทางเจ้าบ้านครับนะอย่างลาซิโอครับเตะเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับต้อนรับการมาเยือนยูเวนตุสครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงที่ 2 ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้าน head to head ของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน 10 ครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะทางลาซิโอครับเก็บชัยได้เพียง 2 นัดครับเสมอไป 2 นัดก็แพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่คู่พบกันครับก็เป็นด้านของรายการนี้นะรอบ4ทีมสุดท้ายนัดที่ 1 ครับก็เป็นด้านของยูเวนตุสครับนะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนที่2-0นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็เลยทางเจ้าบ้านครับอย่างลาซิโอครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับนะพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึง 3 นัดครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกมเท่านั้นนะ2 เกมที่แพ้ครับนะก็มีด้านของรายการบอลถ้วย1นัดครับเป็นทางด้านของรายการนี้นะนัดที่ 1 ครับที่ทางลาซิโอครับบุกไปแพ้ที่2-0ครับและ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมมาลีกของเองครับที่เขาบุกแพ้ด้านของ AS โรม่ามาครับนะที่1-0ครับส่วน 3 เกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมมาลีกของเองทั้ง 3 นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะด้านของยูเวนตุสที่1-0ครับเปิดบ้านเอาชนะด้านของซาแลนิตาน่าครับนะที่4-1ครับและก็เกมล่าสุดครับก็สามารถบุกไปชนะด้านของเจนัวได้ที่1-0ครับ ส่วนการลงทุนของพวกเขาครับใน 5 ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึง 3 นัดครับแล้วก็เสียเพียง 2 นัดเท่านั้นครับส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของลาซิโอครับใน 5 ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะก็เป็นที่ 13 เดือน 4 ที่ผ่านมาครับก็ทางลาซิโอครับนะที่สามารถเปิดบ้านถล่มทางซาแลนิตาน่าได้ที่4-1นะครับส่วนการลงทุนของครับใน 3 นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึง 2 นัดครับแล้วก็เสียเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับนะพวกเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ครับนะส่วนการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างยูเวนตุสครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง 2 นัดครับเสมอไป 2 นัดก็แพ้ไป 1 เกมด้วยกันครับ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองครับที่เขาบุกแพ้ด้านของลาซิโอมาที่1-0ครับส่วน2เกมที่เขาชนะครับนะก็มีด้านของรายการนี้ครับนะ1นัดครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของลาซิโอไปที่2-0ครับและ1เกมที่ชนะครับนะเป็นเกมมาลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของฟิออเรนติน่าไปที่1-0ครับส่วน2เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมมาลีกของเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกไปเสมอด้านของโตริโนมาครับนะที่0-0ครับและก็เกมล่าสุดครับนะก็บุกไปเสมอด้านของไกลี่มาที่2-2ครับส่วนการทุ่มกันครับใน 5 ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมานะพอสามารถทำเงินได้2นัดครับก็เสียไปถึง3นัดด้วยกันครับส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนทางยูเวนตุสนะครับนะใน 5 ครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้ครับเป็นการแพ้ไป2นัดก็เสมอไปถึง3เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะก็วันที่ 20 เดือน 4 ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกเสมอด้านของไกลี่มาที่2-2ครับส่วนการทุ่มของครับใน 3 นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยนะเป็นการเสียไปถึง3นัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนำผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางยูเวนตุสครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมมองว่าค่อนข้างย่ำแย่มากเลยนะส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับเปิดมาต่อที่เสมอครับราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึง 0.25 ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในครับนะเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 2.82 เท่าครับราคา2ทางยูเวนตุสชนะครับอยู่ที่ 2.47 เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนาเฮเฮคู่นี้ครับน่าออกมาค่อนข้างสูสีกันมากครับก็เป็นบอล3หน้านะสามารถออกได้หมดครับสำหรับคู่นี้นะครับวันนี้ครับนะก็ไปรอบ4ทีมสุดท้ายครับนะนัดที่2ครับนะก็เป็นนัดตัดสินนะครับนะว่าใครครับจะสามารถเข้าไปรอบชิงได้นะวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างลาซิโอครับนะพวกเขาครับนะไม่มีตัวเลือกครับนอกจากต้องชนะเท่านั้นนะครับนะพอนัดแรกครับพวกเขาเสียเปรียบมากๆครับนะบุกไปแพ้ด้านของยูเวนตุสมาที่2-0ครับทำให้วันนี้ครับนะพวกเขาต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับนะก็ต้องเปิดเกมหน้าแรกกันนะครับถ้าพวกเขาอยากจะเข้ารอบต่อไปนะ และอย่างคำนะที่น่าสนใจครับนะคือผลงานเกมในบ้านของลาซิโอครับนะต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มกำลังเข้าฝักครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึง2นัดติดต่อครับแถมในเรื่องของการลงทุนนะครับนะก็สามารถทำเงินได้2นัดติดต่อครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับ หลังจากทีมเยือนครับนะอย่างยูเวนตุสครับนะที่พวกเขาครับยังคงมีปัญหาในเกมเยือนครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาทุกรายการนะครับนะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้ครับเป็นการเสมอไป3นัดแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยครับแต่ในเรื่องของการลงทุนนะครับนะใน5ครั้งหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยนะเป็นการเสียถึง5นัดติดต่อครับนะเฉพาะเกมเยือนครับต้องบอกว่าเกมเยือนค่อนข้างย่ำแย่นะบอกทางด้านของ Head to Head นะครับนะที่ทั้งคู่เจอกันใน4ครั้งหลังสุดครับก็ต้องบอกว่าบอลคู่นี้ครับนะบ้านใครบ้านมันครับถ้าลาซิโอครับนะพวกเขาได้เล่นเกมในบ้านครับต้องบอกว่าพวกเขาครับนะแทบไม่แพ้ให้ทางด้านของยูเวนตุสเลยครับดูแล้ววันนี้ครับนะผมขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับนะอย่างลาซิโอครับที่ราคาที่เสมอครับฟันธง ก็จบไปแล้วครับนะ3คู่ครับที่ทางสแมลเอามาฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับสำหรับนั่งทาง YouTube ครับสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็มวีพีของทางสแมลครับวันนี้ทางสแมลจะให้เน้นไปทางคู่ไหนครับก็อย่าลืมเข้ามาขอกันในกลุ่มนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับก่อนจากไปครับทางสแมลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางสแมลขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ